สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ผมก็จะมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยสักหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายคนยังไม่เข้าใจคำว่า ตัวหนังสือที่อยู่ในปุ๋ยนะครับ ถ้าผมถามอะไรพวกท่านหน่อยว่า ถ้าปุ๋ยแต่ละสูตรเนี่ยที่พวกท่านใช้กันอยู่ทุกสูตรเนี่ย มันไม่ขึ้นว่า ดินเหนียวดินทรายเนี่ย ผมถามก่อนว่าพวกท่านจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไร นะครับ อันนี้เป็นข้อคิดที่อยากจะเตือนสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราพูดตามตรรกะตามสิ่งที่เราทำแล้วก็ใช้กันมาโดยที่ เราไม่ได้มองข้าวหรือว่ามองพืชเป็นหลักเนี่ย เราดันมองแต่ คนบอกหรือว่าวิชาการบอกเนี่ย วิชาการบอกว่าช่วงแรก ให้เราใส่ 4600 ถูกไหมครับ เราใส่ 4600 ในช่วงแรกเพื่ออะไรเพื่อเร่งต้นเร่งใบ นะครับ โดยที่เราไม่ได้ใส่ตัวไหนเพิ่ม แต่หลังจากนั้นอ่ะ มันก็มีสูตร 16 20 0 เข้ามาในดินเหนียวนะครับ ดินทรายก็ 1688 แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็น 16 16 8 นะครับ รู้ไหมว่าปุ๋ยสูตรพวกนี้ เขาไม่ได้พัฒนามาให้ชาวนาจริงๆใช้หรอกนะครับ เขาพัฒนามาให้ คนที่ ทำการเกษตรแบบแปลงใหญ่ นะครับ แปลงใหญ่ในที่นี้คืออะไร แปลงใหญ่ในที่นี้ ก็คือการทำเกษตรแบบวิชาการ เกษตรแบบวัดดิน วัดค่า จะใส่ปุ๋ย ก็ต้องวัดค่าดินก่อนใส่ จะใส่ยาก็ต้องเช็คแมลงว่ามีแมลงอะไรบ้างก่อนฉีดยานะครับ คุณเข้าใจหลักตรงนี้นะครับว่าทำนาแบบหลักวิชาการกับทำนาแนวประสบการณ์มันคนละวิชากันคนละประเด็นกันนะครับ หลักวิชาการก็คือว่า เขาจะเอาดินไปตรวจ นะครับ วัดค่าดินนะครับ และวัดค่า pH ในดิน ดินเนี่ยขาดปุ๋ยตัวไหนเขาก็จะไปเอาปุ๋ยตัวที่เขาขาดมามิกกันนะครับ และหว่าน เสร็จแล้วเขาก็จะติดตามผลนะครับ เขาไม่ได้จะแบบ ใส่มั่วแบบพวกเรานะครับ และพวกเราเนี่ยถามว่าไปใส่แบบเขาได้ไหมโดยที่ไม่วัดดิน ก็ได้นะครับ แต่ท่านมีตังที่จะไปวัดทุกๆรอบในการทำไหมล่ะ แล้วผมจะบอกก่อนว่านาแปลงใหญ่นา100 ไร่นะครับ50 ไร่100 ไร่เนี่ย ท่านต้องวัดทุกมุมนาทุกจุดนา สมมุติว่านาแปลงใหญ่เนี่ยไม่ใช่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยท่านวัดไหวเลยครับ นาแต่ละจุดเนี่ยพื้นที่ดินมันเหมือนกันเหรอ บางทีนา5ไร่เนี่ย มี3กษัตริย์ดินเลยก็มีนะครับ ก็คือดินทรายดินเหนียวดินร่วน นะครับ บางทีไถมาเนี่ยเราไถเรายังรู้เลยว่าตรงไหนทรายตรงไหนดินมับดินกังดินกันข้าวแจ้ตรงไหนตรงไหน คุณรู้เหรอครับ ฉะนั้นถ้าเราใส่ปุ๋ยตามวิชาการมันก็พูดง่ายมันก็ดูง่ายดูแบบ ไม่ต้องมานั่งอธิบายอย่างนี้หรอกครับหรือว่าไปนั่งพูดให้ ใครๆหลายคนฟังหรอกครับก็ทุกคนก็ ใส่ไนโตรเจนอยู่แล้วรอบแรกนะครับหรือว่ารอบ2หรือรอบแรกเนี่ยก็จะใส่ไนโตรเจนบวกกับ16 20 0อยู่แล้วสำหรับดินเหนียว เขาเรียก46 00 3ลูก16 20 0 2ลูกอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ต่อ10ไร่หรือว่า จะใส่46 00บวกกับ16 16 8ในรอบแรก แล้วรอบสุดท้ายก็นาดินเหนียวใส่15 3ตัว เนี่ยนาดินทรายก็ใส่16 3ตัว มันดูแบบ make sense ไหมล่ะครับท่านก็ลองนึกดู นะครับว่ามันดู make sense ไหมผมแค่ตั้งข้อสงสัยว่า ทำไม หลังกระสอบเนี่ย มันไม่เขียนบอกทุกอย่างเลยแล้วว่ายูเรียเนี่ยต้องใส่ดินทรายนะเอาไปใส่ดินเหนียวไม่ได้ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าทุกปุ๋ยมันเขียนแบบเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ฉะนั้น ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจับจุดดีๆนะครับว่า คุณจะเอาปุ๋ยสูตรใดก็ได้นะครับมามิกันคุณจะใส่รอบแรกเป็นไนโตรเจนเพียวๆก็ได้ นะครับใส่แล้วคุณต้องไม่มีเรื่อง หนอน นะครับคุณไม่มีเรื่องเชื้อรามากวนนะครับ ถ้าคุณใส่ไนโตรเจนเพียวๆแล้วมีเรื่องหนอนเรื่องเชื้อรามากวน คุณก็ เรียกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในการใส่ปุ๋ยหรอกครับ ฉะนั้นถ้าคุณผสม10 16 20 0กับไนโตรเจน คุณพบไหมว่าข้าวเนี่ยมันเดินกอก็จริงแต่ต้นมันเตี้ย แต่ผมถามก่อนว่าบางทีมันเดินกอแต่มันไม่เขียวมันก็เป็นไปได้นะครับแล้วคุณจะแก้ปัญหาว่ายังไง ส่วนใหญ่อะผมเห็นส่วนใหญ่มันจะโดนเชื้อรา นะครับ กับหนอนกิน แต่ ผมก็ไม่ได้บอกว่าสูตรผมมันจะไม่มีอะไรกินนะครับแต่ คุณลองเปลี่ยนนะครับหรือว่าคุณจะใส่เหมือนเดิมก็ได้แล้วก็ติดตามผลนะครับ ฉะนั้น ผมก็แค่อยากจะบอกว่าไอ้สูตรปุ๋ยต่างๆที่มันมีอยู่ในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นสูตรใดก็ได้นะครับเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้สร้างมาให้พวกคุณใช้หรอกครับ เขาสร้างมาให้ นาที่เขาเรียกว่า นาธุรกิจ ธุรกิจอะไรรู้ไหมครับธุรกิจคือร้านปุ๋ยร้านยาครับ คุณยังไม่เข้าใจ ตรงนี้ คุณคิดว่าร้านปุ๋ยร้านยาเนี่ยเขาเอาปุ๋ยยามาขายเนี่ย ตามอะไร ตามพวกคุณหรือเปล่า หรือว่าตามกรมวิชาการ นะครับผมจะบอกก่อนว่า สมมุติว่าผมเป็นคนขายปุ๋ยนะ ผมเป็นคนขายปุ๋ยผมเป็นคนขายยา ผมไม่เอามาหรอกครับปุ๋ยพวก15 5 20อย่างเงี้ย15 3ตัวเนี่ยผมไม่เอามาหรอกครับ เพราะคนไทยเนี่ยเป็นคนชอบอะไรราคาถูก นะครับ ชอบอะไรที่ไม่แพง ใส่แล้ว เขียวไม่เขียวผมไม่รู้แต่ ใส่ในจำนวนเยอะได้ แล้วราคาถูกเขาก็ถึงได้ร้านปุ๋ยทุกร้านเนี่ยมักจะมีอยู่นี่ไงครับ4600นะครับ1688 16 16 8ยังหายากเลย นะครับ15 3 21นี่ก็หายากนะครับ13 13 21นี่ก็หายาก สูตรปุ๋ยที่เป็นตัวท้ายหนักๆหายาก แต่46นะครับ46 00นี่หาง่ายโคตรง่ายเลยนะครับ16 16 8นี่โอ้โห หรือว่า16 88นี่เต็มบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรใดก็เยอะเหลือเกินราคาถูกครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง0060เมื่อก่อนเนี่ย ผมก็มองว่า0060เป็นปุ๋ยดีนะครับ แต่ตั้งแต่ราคาขึ้นเนี่ยผมเปลี่ยนมาไปละ นะครับเมื่อก่อนมันลูกละ 1,700 อ่ะ ไอ้0060เดี๋ยวนี้เหลือลูกละ800แล้วเอามามิกกับยูเรียเนี่ยก็คือยูเรีย1ลูก0060 1ลูกเนี่ยสามารถใส่ได้ตั้งแต่รอบแรกยันเก็บเกี่ยวเลย นะครับเมื่อก่อนผมก็ใช้สูตรเนี้ยแล้วก็ได้ด้วยไร่ละตันแล้วก็ลดเรื่องปุ๋ยไปได้เยอะเลย จากเคยซื้อลูกละพันก็ตอนนั้นก็เบ็ดเสร็จใส่แค่ลูกละ850 บาทแต่ได้ค่าปุ๋ยที่โคตรดี นะครับแต่ ผมถามก่อนว่า ราคาปุ๋ยมันขึ้นเราก็ต้องปรับตัวนะครับแต่ผมจะบอกคุณไว้อย่างหนึ่งว่า อะไรที่คุณใส่ไปง่ายๆแล้วคุณไม่ได้ผสมหรือว่าคิดเองเนี่ยหรือว่าบวกสูตรที่มันพอดีกับนาคุณหรือว่าใส่สูตรใดก็ได้ที่คุณไม่ติดตามผล คือคุณใส่แล้วมันเขียวแบบนี้คุณก็ยังใส่แบบเดิมคุณลองเอาสูตรอื่นมามิกดูไหมเผื่อข้าวคุณจะเปลี่ยนไปคุณไม่สนคุณก็ยังใส่เหมือนเดิม แต่ไปหนักเรื่องยาแมลง นะครับไปหนักเรื่องฮอร์โมนต่างๆที่โฆษณาโอเวอร์นะครับจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้ บางทีเราใส่ปุ๋ยทางดินอย่างเพียงพอเนี่ย มันก็อาจทำให้ได้ผลผลิตเยอะก็ได้ ฉะนั้น ผมก็แค่ตั้งคำถามว่า ร้านปุ๋ยร้านยาเขาก็เอาปุ๋ยมาขาย เอายามาขายตามที่ชาวนาแถวพื้นที่หรือว่า เขาเรียกว่าโซนนั้นใช้กันมากที่สุดเขาก็เอาตัวนั้นมาขาย พอร้านปุ๋ยร้านยาจากที่ศึกษามาแล้วก็ถามเขาแล้วจริงๆเนี่ย เขาบอกกันจากที่เขาบอกผมมานะ เขาเป็นร้านปุ๋ยร้านยาเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าชาวนาจะบ้าใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไร นะครับ ร้านปุ๋ยร้านยา ก็ไม่ได้มีโฆษณานี่ครับว่าใช้ตัวนี้ดีใช้ตัวนี้ดีเขาก็ไม่รู้หรอกครับเขาก็รู้เหมือนเรานี่แหละว่ายาตัวเนี้ยใช้แล้วชาวนาบอกว่าดีเขาก็ถึงได้เอามานะครับปุ๋ย1688เนี่ย เขารู้ว่า เอามาแล้วเนี่ย คนชาวนาเขาใช้ตลอดใช้แต่ตัวนี้ถูกดีแล้วก็4600ถูกดีถึงได้เอามา ถูกไหมครับเขาไม่ได้รู้หรอกว่าใช้แล้วผลผลิตจะดีไม่ดีก็เห็นใช้ไม่เห็นบ่นอะไรกัน ก็เพราะเป็นที่เราเองนะครับเราเป็นคนเปลี่ยนร้านค้าให้เขาเป็นแบบนั้นเอง ถามว่าทำไมเขาไม่แนะนำยา ให้พวกเราเขาแนะนำครับบางร้านแนะนำดีดีมากๆแต่เราพูดว่าไงเราไม่มีเงินซื้อ เนี่ยแหละครับคือต้นเหตุ เราไม่มีเงินซื้อ เรามองว่ามันแพง เอายาถูกๆมาได้ไหมเขาก็จัดยาถูกให้คุณก็ถูกต้องแล้วนี่ครับฉะนั้นคุณจะเครียดกันทำไม เพราะบางทีผลผลิตไม่ได้ดีคุณก็ไปโทษเขาไม่ได้หรอกต้องโทษที่ตัวคุณนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับเกี่ยวกับร้านปุ๋ยร้านยาบางทีเขาก็อาจจะเป็นเหมือนพวกเราก็ได้นะครับ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าชาวนาจะใช้หรือไม่ใช้นะครับบางทียังซื้อสต็อกไว้เต็มร้านเลย นะครับ วันนี้ก็ฝากให้คิดนะครับว่า เราจะทำจากประสบการณ์เราเอง หรือเราจะทำจากกรมวิชาการแนะนำ มันก็แล้วแต่ท่านเลือกท่านคิด นะครับฉะนั้นถ้าจะพูดให้ผมเอาดินไปตรวจ ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้ผมจะตรวจทำไม ไร่ละตันผมก็ได้แล้ว และนาผมก็ใส่ทุกอย่างอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบำรุงดินมูลสัตว์เปลี่ยนค่าในดินผมทำหมดแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องเอามาวัดหรอกครับ เพราะว่ามันมองว่าเสียเวลาในเมื่อเราก็ดูต้นข้าวว่ามันไม่แจ้มันไม่แกนมันสวยแล้วมันผ่านแล้วมันเสมอยังกับใบมีดปาดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะดิ้นรนไปทำไม นะครับวันนี้ก็ฝากให้คิดว่า ต้นข้าวคือครูที่ดีที่สุดในนาพวกท่าน ปุ๋ยยาเป็นเพียงแค่ตัวรองนะครับ น้ำคือหัวใจหลัก ให้คุณบำรุงดินบำรุงปุ๋ยให้ตายยังไงถ้าน้ำไม่มีผลผลิตก็ไม่ได้หรอกครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ